สวัสดีครับผมนิชานะครับมอนิเตอร์วันนี้ครับขออนุญาตปิดการขายหนึ่งรายการนะครับเป็นรถขุดไซส์สามตันนะครับยี่ห้อ KOMATSU รุ่น พี ซี สามสิบ เจ็ด อี นะครับหมายเลขรถนัมเบอร์ โอ หนึ่งหกสองหกนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเชิญท่านไปรับชมพร้อมกันไปกันเลย อ่านะครับสำหรับสินค้ารายการนี้ครับเราจะส่งมอบไปแก่ลูกค้าจังหวัดกระบี่นะครับคือลูกค้าเองนะครับคือต้องการเอารถเนี่ยไปใช้งานเกี่ยวกับงานส่วนตัวนะครับอาจจะมีรับเหมารับจ้างมากในเขตชุมชนนะครับคือลูกค้านะคือเปิดเป็นรูปแบบบริษัทนะครับก็คือจะเป็นเกี่ยวกับพวก ขายของทั่วๆไปนะครับแต่ก็คือรถคันนี้อาจจะเป็นเหมือนแบบงานเสริมหรืออะไรงานซะมากกว่านะครับสำหรับสินค้ารายการนี้ก็ต้องบอกนิดนึงว่าเป็นสินค้ายอดฮิตมากนะครับทางร้านเราแล้วก็รวมไปถึงคือ ทุกจังหวัดเลยดีกว่านะครับคือทั่วประเทศอ่ะคือ สามสิบขีดเจ็ด อ่ะผมเชื่อนะครับว่าเป็นอาจารย์สำหรับช่างเนี่ยหลายๆหลายๆช่างหลายๆคนเลยแล้วก็รวมไปถึงนะครับคือ สามสิบขีดเจ็ด เนี่ยเป็นรถที่เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับคือรุ่นเก่าๆเก่าๆเนี่ยอย่างเช่นแบบว่าคือคนที่เป็นมืออาชีพแล้วเนี่ยก็ยังไม่ทอดทิ้ง สามสิบรุ่นเจ็ด นะถ้าในสภาพในสภาวะที่มันแบบมันราคามันยังพอเล่นได้อยู่แต่ถ้าพูดถึงราคามันสูงมากขึ้นคนก็จะไปเบียดเบียนไปทางตัวอื่นแล้วนะครับก็ไปเล่นพวก เอ็ม อาร์ แทนมั่งไปเล่นรุ่นรุ่นนี้มั่งใช่ไหมครับแต่ตอนนี้คือ สามสิบขีดเจ็ด ก็ต้องบอกกันตามตรงว่าราคามันดีเหลือเกินนะครับจากเมื่อก่อนเนี่ยคือผมจับมาเอามาขายเนี่ยไม่เกิน สี่แสน ถ้าเกิน สี่แสน เนี่ยขายไม่ออกเลยเพราะมันแพงมากแต่ปัจจุบันนะครับ สี่แสนห้าหมื่น สี่แสนหกหมื่น เนี่ยคือลูกค้าให้ความนิยมมากเลยไม่ได้เกี่ยงกับเรื่องราคานะครับแต่บอกนิดนึงนะครับคือไม่ใช่ว่าเราเห็นว่าเฮ้ยลูกค้าแบบยอมรับได้เราจะมาโกงราคาไม่ใช่คือสมมุติเนี่ยคือ limit ผมอะกำไร สี่หมื่น ห้าหมื่น ผมก็พยายามยืนยัน concept เดิมว่าผมก็เน้นกำไร สี่หมื่น ห้าหมื่น แต่เรื่องราคาที่มันมีการปรับเปลี่ยนเนี่ยอันนี้มันปรับเปลี่ยนตามกาลเวลาของมันนะครับคือกาลเวลาคือหมายถึงว่าคือสินค้าเนี่ยอ่านับวันนับวันมันยิ่งแพงขึ้นเราก็พยายามอยู่ใน concept เดิมคือประมาณว่าคือกำไรผมอะยังไงต้องมี สี่ห้าหมื่น ถ้าต่ำกว่า สี่ห้าหมื่น คือผมก็คงไม่กล้าจับมาขายหรือสูงเกินไปมันก็ดูไม่ดีสำหรับสายตาอ่าคือผู้ที่จะมาซื้อไปใช้งานนะครับผมก็เลยยังยืนยันคำเดิมแต่ไอราคาที่มันขึ้นเนี่ย อันเนี้ยมันขึ้นตามท้องตลาดมันไม่ได้ขึ้นสำหรับผมผมเนี่ยคือขึ้นตามกระแสตามน้ำเข้าไปเรื่อยนะครับสินค้าเนี่ยผมบอกนิดนึงนะครับคือมันมีขึ้นมีลงถ้าเป็นแบรนด์ KOMATSU ยิ่งขึ้นยิ่งลงมากนะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงแบบโอ้โหสุดยอดนะครับแต่ช่วงนี้บอกตามตรงว่าไอ้พวก ตระกูล เอ็ม อาร์ เนี่ยกับตระกูล สี่สิบ รุ่นเจ็ดน่ะราคาค่อนข้างจะใกล้เคียงทั้งที่ว่า รุ่นน่ะมันต่างรุ่นกันมากนะครับอายุมันแตกต่างกันมากเลยแต่ตอนนี้คือ สามสิบขีดเจ็ด สี่สิบขีดเจ็ด พวกนี้ราคามันเริ่มจะไปเบี่ยงเบี่ยงพวกรุ่นใหม่ๆแล้วนะครับก็คือจุดประสงค์เนี่ยคือผมเชื่อว่าทุกๆคนก็ต้องมองว่าไอ้ สามสิบขีดเจ็ด เป็นรถที่มีความนิยมสูง สี่สิบขีดเจ็ด เนี่ยนิยมสูงและรวมไปถึง สี่สิบห้า จริงๆนะครับคือมันนิยมนะในบรรดารุ่นเจ็ดเนี่ยตั้งแต่ พี ซี สิบห้ ห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ แต่แต่รุ่นเจ็ดจะไม่มีสามสิบห้านะมันก็จะข้ามไปเป็นตัวสี่สิบรุ่นเจ็ด สี่สิบห้ารุ่นเจ็ดแต่ของที่มันหายากจริงๆ rare item จริงๆเลยมันคือ สี่สิบห้าขีดเจ็ด เมื่อล่าสุดมาสักสองสัปดาห์ก่อนเนี่ยผมส่งให้ลูกค้าไปจังหวัดสุรินทร์นะครับคือเป็นตัว สี่สิบห้าขีดเจ็ด อี ตัวเนี้ยบอกตรงบอกตามตรงว่าสภาพดีและหายากมากปัจจุบันเนี่ยคือตระกูลพวกรุ่นเจ็ดพวกเนี้ยนะครับอายุมันก็ข่าวมาสักยี่สิบปีต้นๆในบรรดารถเล็กนะสมัยนี้มันมันโลกดิจิตอลและมันค่อนข้างจะหาข้อมูลง่ายคือผมไปศึกษามาเนี่ยก็คือผลิตเมื่อมาสักหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถึงหนึ่งเก้าเก้าเก้าแล้ววางจำหน่ายมาประมาณสัก สองพัน ปีปีคริสตศักราชสองพันต้นๆนะครับแล้วตอนเนี้ย คือปัจจุบันสองพันยี่สิบเอ็ดแล้วอายุมันก็ประมาณสักสิบกว่าปียี่สิบปีต้นๆเราก็ต้องมองแล้วว่าโหอายุขนาดนี้รถมันจะช้ำไหมอะไรไหมผมบอกเลยนะครับคือเวลาญี่ปุ่นเขาใช้งานเนี่ยมันจะมี limit ในการใช้นะครับเพราะว่าคือเขาจะลดภาวะมลพิษรักษาสิ่งแวดล้อมมากแล้วอย่างรถไมคโครเนี่ยยิ่งอายุการใช้งานมันเยอะปุ๊บเนี่ยมันก็จะปล่อยพวกอ่าอ่าพวกคาร์บอนไดออกไซด์นะครับทำให้ทำลายชั้นบรรยากาศทำให้ลายทำลายแบบสภาพแวดล้อมนะครับคือในเกาะของประเทศญี่ปุ่นอะไรงั้นมันก็เลยมี limit นะครับคือในการใช้งานแล้วก็คือคัดออกจากบริษัทพวกรับงานก่อสร้างใหญ่ๆนะครับคัดออกถ้าไม่คัดออกก็ผิดผิดกฎหมายอะไรงั้นไปเลยนะครับจากคือจากที่ผมพอรู้มาแต่อาจจะไม่รู้ลึก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคือผมก็มีแค่คร่าวๆนะครับไม่ต้องมาดราม่าใส่ผมนะครับเพราะว่าคือผมก็ศึกษาแค่เล็กๆน้อยๆผมไม่ได้ศึกษาแบบจริงๆจังเพราะว่างานผมมันก็มีนะครับเอาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมบอกนิดนึงนะครับคือชุดใหม่ผมเนี่ยมันจะเข้ามาอีกทีก็มาสักสิ้นเดือนมีนาคมแต่จะเป็นรุ่นยี่ห้อไหนเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนึงนะครับแจ้งอีกทีนึง อ่าสำหรับรายการนี้นะครับคือผมขายเนี่ยให้ลูกค้าท่านนี้ไปในราคา สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับก็คือถือว่าได้ราคามากนะครับแต่กำไรผมก็บอกยืนยันคำเดิมนะครับกำไรผมก็ประมาณสัก สามหมื่นถึงห้าหมื่น บาทผมจะเล่นอยู่ไม่สูงนะครับอยู่ประมาณเกณฑ์นี้ สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น นะครับแต่ราคามันจะขึ้นนะเราก็ตามปรับตามกระแสคือของอ่าในท้องตลาดนะครับว่าคือเขาขึ้นแบบไหนถ้าจะให้ผมเนี่ยคือยืนยันแบบคอนเซปต์ว่าจะขายราคาเนี้ยผมก็คงทำไม่ได้ นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมวิชาและก็มอนิเตอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณครับ
Kick.